เป็นกระแสไฟฟ้าอยู่ข้างในเหมือนกัน มีไฟมีบอมีบอไฟฉุกเฉิน
นี่โบ
โซล่าเซลล์
อันนี้ลูกค้าจะเล่นโดยการใช้ไฟของโทรศัพท์ส่องเข้าไปในนี้ค่ะจะเกิดเสียงเพลง
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อไฟโทรศัพท์ส่องนี้
เดี๋ยว
ก็เหมือนแสงพระอาทิตย์เนี่ยค่ะดูพี่เขาทำให้เรานู่น
ลูกค้าก็ส่ง
เอาป้าตรงนู้น
เอาไฟฉายข้างหน้าก็ได้เดี๋ยวพี่เอาไฟฉาย
ดูซิจะมีไฟยังนะ จะติดอะไรให้นะ
รอประมาณสัก 10 วินาทีค่ะ
มันชาร์จไฟอยู่
อ๋อกำลังชาร์จอยู่โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วปิ๊บปิ๊บแล้วลูก
ชาร์จโซลาร์เซลล์ แล้ว
นั่นไงเห็นไหมทำให้เกิดแสงสว่างได้จากโซลาร์เซลล์นี่แหละ
มาแล้วค่ะ
เติร์ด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 ชาร์จไฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ชาร์จไฟไปเรื่อยๆอ๋อ ยิ่งไฟแรงก็ยิ่ง ทำให้ไฟติดเร็วโอ้อันนี้สว่างเลย
อ๋อ อันนี้จะมีแสงไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมีแสงให้
แต่ว่ามันจะมีอยู่สี่
อ๋อ
สอง
ยิ่งเยอะก็ยิ่งติดเร็วไงคะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับคือแผงโซลาร์เซลล์
ขอบคุณค่ะ